Audio Jungle. Audio Jungle.
ใช่ทำไม โทรศัพท์ ก็สวัสดีครับวันนี้ช่องน้าปุ้ยคนตกปลา เราพามาที่แม่น้ำท่าจีนวันนี้มาตีปลา ท่าจีนเดี๋ยวดูว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน ไปติดตามครับ ได้วะ ล้างหน้าก่อนเช้า
เต้
เมืองรีบ
นี่ใคร
ไม่ต้องนั่นระวังขาดแจนให้มันเดินไกลเข้ามา ค่อยๆยก
แอน
ใจเย็น
มึงจะไปไหนอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยบีกลัว
เฮ้ยมันเกี่ยวนี่ว่ะ
เออ
เอ
เช้าลูกยอ ท่าจีน
ทำหน้าแบบกวนตีนหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวช้อนคางเลยเดี๋ยวดูนะ
แอนก่อน
นี่ครับ ตัวแรกเล็กเล็กๆหน่อย ลูกยอครับท่าจีนเอาอยู่ ฝากกันด้วยครับ ครับลูกยอครับ ช่อนท่าจีน ลูกยอไซโล ฝากกันด้วยครับ ท่าจีน นี่ลูกยอได้ผลครับ ดีดีหูหัว หูหัวไอ้แจน นะ
จะซ้อมทำเฮียเดี๋ยวก็คว่ำ
เนี่ย
คุณยายบอกว่า
คุณยายว่าไงเมื่อกี้ ไอ้บีไอ้แจนคุณยายว่าไง
คุณยายบอกว่าเอาที่หลาหลาชาบายใจ จกได้เอามาให้แบ่งยายบ้าง
ยายบอกไม่เหวี่ยงไม่ใช่เหรอ
อย่าเก็บผักบุ้งไม่เอาเงี้ย
เขาบอกว่าอย่าเหยียบผักบุ้งครับ
เออตรงนี้กูได้เยอะแล้ว
สวัสดีครับผมเจ๊กแป๊บโฮ
เออรู้เรื่อง
อยากจะโดนอยากโดนยอแกง
อยากโดนช้อนแกง ไอ้เหี้ย ไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยนี่หว่า
จะให้เดี๋ยวกูจะหัดเดี๋ยวจะให้ตกปลาดุกปากอ่าวนี่ ปากอ่าวตัวดีๆนั่นแหละ
ใส่เป็นโล
เดี๋ยว
เอาหน่อยดิพี่ปุ้ยมันไม่เท่ากัน
ไม่ใช่
เนี่ยฝั่งเนี้ยมันไม่เท่ากัน
เนี่ยอาจารย์ตรงนี้มันเคยกัดกูอยู่
ไหนพี่
เนี่ยตรงผักบุ้งมึงตีเข้าผักบุ้ง ตีไปทางขวาที่ผักบุ้ง โอ้โหตีอย่างนี้ ชิดเข้าไปอีก
ชิดเข้าไปเลย
ชิดเข้าผักบุ้งอ่ะ
ชิดตะลิ่งเลย
หัวมุ้งผักบุ้งอ่ะเออชิดตะลิง
ชิดตะลิ่งเลย
ชิดตะลิงอ่ะเออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
คนดู
คนดู
เป็นมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย ส่งแล้ว
เอ้ยเล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดี
ไอ้ ไอ้ เหี้ยผ่านแล้ว
โอ้ยจะเละหมดแล้ว
เฮ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว เฮ้ย
เอ้ยเล็งดีๆเล็งดีๆ
พอแล้ว
แม่งดูดจริงๆว่ะ
โอ้ยเหี้ยเละหมดแล้วไอ้สัส
เออดู กันแม่งดูด เฮ้ยแม่งดูดจริงเว้ย จับสองมือสองมือ
เอ้ยสองมือ
สองมือ มือกันไอ้ยังไม่ดูดูดิ โอ้ยยังเป็นเลย โอ้ย จังหวะนี้
อย่าไปขึ้นข้างหลังดิ
เอามันขึ้นได้
โอ้เละหมดเลยไอ้เหี้ยลงเรือ
เร็วยาวเลย
แบงค์อย่าเพิ่งขึ้นให้ใจขึ้นก่อน
จะดึงเรือเข้ามาใกล้ไง
สองมือ
ต้องดึงทางนู้นป่ะเฮ้ย
เนี่ยเหยียบ
ตรงกลางเลยเนี่ย
ดึงชิดๆหน่อยดิ
เออนี่ไง
มาริมนี้ดิ
แบงค์อย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเลอะ
จะดึงให้มันเข้ามานี่เอาขึ้นเอาขึ้นดิ
กดไว้ก่อน
เอาดิ ไม่ขึ้นมันดูดจริงๆไม่เอาเลยชนะเลยเขาเปล่าเลย
มากล่องมา
แม่งดูดขึ้นตัวแกนะ
อันนี้จริงๆเลยนะ
เลนดู
หลวงพ่ออะไรอ่ะ หลวงพ่ออะไรอ่ะ
เอาหรือ
เฮ้ยเหนียวว่ะ
เป็นวันนี้หมดเลย
หักเลยเบ็ดอ่ะ เฮ้ย หมดเลย
ไอ้ยังรักเลยว่ะ
เขาปะเนี่ย ด่าหาย
ถอดหมวกเลย
ตัวใหญ่ไว้แจน
โอ้โหเละหมดเลย
เฮ้ยตัวใหญ่ไหมครับปลาดุก นี่ปลาดุกสาอะไรอ่ะ สาอะไร
ครับ แล้วแต่ลูกหลานจะทำนะ ได้ปลาก็แบ่งป้าบ้างนะ
ป้าเขาบอกว่ากินเยอะน่ะ
อ้วนแล้ว
น้องเคยหน้าเหี้ยกูต้องตีในหน้า ทำประกอบไปดิ
ไหนมีอุปกรณ์ไม่มีเลย ไม่เคยโดนตก
เฮ้ยเอาตัวเบ็ดไหนมาดิตัวเบ็ดในถุงมีอ่ะ
นี่ครับในระหว่างที่เรารอมาม่าเดือดครับ ก็ทำการตกปลาดุกกันก่อน โอ้แจนเลิกวุ่นวายกันนี่วะ
หนิมไม่แดกไปแล้ววะเนี่ย
พักผ่อนครับ ต้อง ให้ดีฮะกินมาม่าก่อนเรา ไอ้แจนแม่งแดกทั้งวัน
ไม่ทำเหี้ยกันเลยตกแต่ปลา
แดกทั้งวันปลาก็ไม่ตก
โฆษณาต้องมาแหละ
โฆษณามาม่าต้องมาแล้วอะ
สปอนเซอร์ต้องมาแล้วล่ะ คนสับไฟทุกสับขายล้านกว่า
แบงค์ตีออกไปข้างนอกหน่อย ตีไปข้างๆยา วิธีการต้มมาม่า กินก่อนชั่วโมงนี้
เอาให้ชีวิตให้รอดก่อน
แดกไม่เอาพวกไม่เอา
แดกเหรอ
เอาไปวัด
หมุนหมุน
อย่าให้หลุดนะหลุดมึงลงน้ำได้เลยนะไอ้แบงค์นะ
ตัวเบ็ดตัวไหนไอ้แจน
เยอะเยอะเยอะเลยเยอะเยอะเลย
ตัวเบ็ดอะไร เนี่ยในกล่องในซองอ่ะ
สายย่อนดิ
ปิดแล้วล็อกหน่อย พวกเนี้ยเหรอเนี่ยเหรอ
ทำไมวัดไม่เข้าเลยวะ ยังอยู่ปะวะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวปากมันขาดพอแล้ว
ใหญ่ไปเหรอวะ ใหญ่ไปเหรอวะตัวเบ็ด
โตเป็นควยถ่ายไม่ได้เลย
แล้วอยากจะแบบ
เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่
เย็ด
อุ้ยเย็ดแม่ยางแดกเถอะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวขาดไอ้แบงค์เดี๋ยวขาดเอาขึ้น
นะ
เฮ้ยยกเดี๋ยวรูดแบงค์
มา
เฮ้ยตึงก่อนตึงก่อน
โอ้โห
พี่ตึง
เอาช้อนเดี๋ยวไอ้แบงค์เอานี่ช้อน
ตึงก่อน
ไอ้เหี้ยมึนเหมือนกันเลยว่ะไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้มายังมึนอย่างนี้วะ เออ
โอ้ยแม่ตัวใหญ่ว่ะ
นั่ง
นี่ครับระหว่างนั่งรอมาม่าเดือด ก็ไม่อยากคุยมากอะนะเนี่ย
โหลเลีย กินได้ยัง
กินได้แล้ว
โอ้ หวยไม่เดือดเลย
เดือดแล้ว
ใช่เหรอ
เส้นมันนิ่มแล้วเนี่ย
รู้ทุกอย่าง ผีผีอ่ะไม่ต้องให้บอก
เอ้ยไหนช้อนกูไปไหนอะ ไหน จะแล้วตกกับตัวมา15 โลไอ้ดกอะ จริง
หมูอยู่ฝั่ง้
โอ ยังไงอะ
15 โลจริงอ่ะ
จริงดิ15 โลจริง
ไม่น่าเชื่อเลย
ของมึงยังเท่าไหร่30-40เลย
อะไร30 40
ขาเมีย <laughs> จ้า โดนของใหญ่เข้าไปนี่โอ
ติดงอมเล้ย
ติดงอมเลยไม่เห็นหัวเลย
ตอนแรกเศร้าๆอ่ะ
อยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลย
ออกมาไม่ได้โควิด
เสียงม้าต้องมาตอนนี้
ไอ้แบงค์เละเทะไปแล้วไอ้สัตว์
แม่ กู
เป็นไงครับ
ชีวิตหิวก็หิว
มาม่าหก
หิวก็หิวต้องมาช็อตปลา มาม่าแมงโมอีก ไข่สุกมั้ง
อุ้ยตุ่ม ตุ่มเป้งว่ะ
แดนช้อนมันดิ
เต่าแล้วมั้งไอ้เหี้ยวิ่งมาเงี้ย เฮ้ยเหี้ยตัวใหญ่
ภาพปะวะ
เฮ้ยตัวใหญ่
ไอ้ดุกใหญ่
เออ
ไอ้เย็ดแม่ดุกใหญ่เดี๋ยว
อุ้ยหมานคักหมานคัก
มันคักเลยตัวนี้โอ้ยเย็ดว่าเดี๋ยวขาด
เยอะไม่เลิกเลย
ใหญ่ครับตัวนี้
อุ้ยเหี้ยก็ได้แต่ตัวใหญ่ได้สัตว์เนี่ย
โอ้โห
โอ้ ย
แต่ละตัวโอ้ยเย็ดแม่เหลืองออด็
เย ด
ไงครับคุณแจน
วางนี่วางนี่วางนี่
พูดบ้างครับ
แม่งหมานจริง เชื่อแม่งทางมันเลยวะ
ทางมัน
โคตรใหญ่เลยอะ
แม่ถือไป มา
เนี่ยแม่ไอ้คันนี้แหละไอ้เหี้ยแม่
ไม่เคยได้เรื่องสักอย่างเลยมึงไอ้เหี้ย
โอ้คันนี้แม่งจะบอกให้นะ แดกแม่ง 4-5 ตัวเนี่ย ขาดบ้างเหี้ยบ้างก็ไม่รู้
เฮ้ยเอา มาใส่ชุดนี้เนี่ยว่ะ
เกี่ยวไส้เดือนไหมเกี่ยวไส้เดือนไหม
ใส่รีเฟซได้ปะ ใส่รีเฟซตีปลาดุกเล่นอยู่ว่ะ
ไส้เดือนนะ เอาเบ็ดแอบไปดิเดี๋ยวเบ็ดกูหัก การตายไปก่อนครับ มาม่า
แบบไม่ล็อกอะไรแล้วดูดิดูดิเอ๊ะ
หมดแล้วมั้งไอ้แจน
สุดยอด
เฮ้
เวลานี้ไม่มีอะไรดีไปกว่ามาม่าแล้ว
ไม่ใช่เนี่ยไม่ล็อกอะไรแล้วนะลอกอ่ะ
มึงก็เหยียบไปดิ
เป็นไงปุ้ยอร่อยไหม
โคตรอร่อยเลยมึงหาซื้อได้ไงวะแบบนี้
เดี๋ยววันหลังซื้อไว้แพ็คนึงเลย
35 บาท
จริงๆเนี่ย เรามาตกแม่น้ำบ่อยแล้วจะต้องกินทุกรอบเลย มาม่าต้องเข้าแล้ว เข้าสักนิดหนึ่งก็ยังดี ถือว่าเอาไว้ให้เด็กมันใช้ตังค์
เนี่ยยี่ห้อนี้เลย
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไร แม่เย็ด เป็นเหี้ยอะไร
อะไร อะไรเปิดกล้องถ่ายพวกมึงไง
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์มาดูที่มือมันถืออะไร
เปิดเสียงมันได้ยิน
เด็กเหี้ย
ติ๊งติ๊งติ๊งเลยได้ยิน
ได้อยู่นะ เฮ้ยแต่มันลากของเต้เข้าไปฝั่งนู้นแล้วนะ นั่นไง
ไอ้หน้าเหี้ย สัตว์เอ้ย บอลแล้วไงบอลแล้วไงสัตว์ กูคุยกับหีแป๊บเดียวแม่เย็ด เหนียวนะเฮ้ยนี่เรานมนั่นอะไร
ฮะ
นมนั่นอะไรนะ
ว้าว
เอาขนมปังมาดิ
จริงนะเอาเดี๋ยวผมพูดเรื่องจริงก็เขินนะ ไอ้ไม้บอกว่า
ไม่มีไม่มี
จริง
ไม่มี
บอกว่าอะไรครับ
ก็ไอ้ไม้บอกว่าโอ้โหพี่ วันนั้นหนูไม่กล้าคิดตังค์พี่เต้เลย พี่เต้เรียกเลย
จริงเหรอเจ๊
ไม่มีอ่ะ
หมอพูดเรื่องจริงก็ทำไม่ได้อีกเนี่ย
ใครจะไปเลียไอ้เหี้ยแม่งมันจะได้ใครก็ไม่รู้ เต็มเรือหมดแล้ว เหม็น
อย่า
ที่แหวนทอง
อย่า
ที่แหวนทองอย่านะโว้ย อย่า
เฮ้ยกระบอกกู
เฮ้ยกลัวแล้ว
เฮ้ยกูตั้งน้ำ
กลัวแล้วไม่ไปเยี่ยมนอก กลัวไปเยี่ยมในเรือ
หายไปแล้ววันนี้ก็บอกอันนี้อะไรก็ได้อันนี้
มาได้เดี๋ยวได้
ไม่ใช่
เออ เฮ้ย
จะไปไม่ค่ะ
ไอ้แต่มึงดันตัว
ไป วะ
อย่าดันท่อ
เฮ้ยตีนร้อนเลย
ไปเยี่ยมในเรือกูเลยสัตว์เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้จังไรมันไม่ไปเยี่ยมนอกอ่ะ ป่วยแล้วเต็มเรือไปหมด
ไม่ใช่เมื่อกี้น่าจะเยี่ยวเกี่ยวมาก่อน
เปิดครับ ขุดดินหัดเลย
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เพราะพระมันแท้พี่เพราะจิ้มโทรไปถามเขาเขาบอกเขาก็ยืนยันว่าพระมันแท้ดูง่ายนะแต่ผมก็เลยโทรถามพี่ก่อนไง
ยอครับ
เอามา
ลูกยอครับสีม่วง ช่อนแม่น้ำไซส์ไงอ้วน ยอดฝากผลงานด้วยครับลูกยอใช้ดีจริงๆ นี่ไงตัวเล็ก
นี่ครับ ลูกยอครับ ปลาช่อนท่าจีน ฝากกันด้วยครับ มีตัวนี่โดนแน่นอน
เอา
โอ้ยมาแล้ว โอ้โหสัตว์หลุด
เมื่อจะขึ้นเหี้ยน้ำดูดิ5 โมงแล้วยังไม่ขึ้นเลยสัตว์ ตอนมาอย่างห้าวเลย มาสักไกลเลย ตอนกลับเป็นไง ลากเลย ห้าวจริงๆ
ไอสัตว์มีแค่ไกด์เนี่ยไม่มีเครื่องด้วยเรา
มีแค่ไกด์ด้วยห้าวไง ร้อนก็ร้อน